วันนี้จุดประเด็นโดยปาตู้ครับพี่แดนนะครับ ผม ก็ในนามกลุ่มแบ็คระบิดที่ก็อยู่ในกลุ่มที่อยู่ด้วยกันมาตลอดช่วงหลังแบ็คระบิดก็น่าจะ slow ลงไปหน่อย ในเรื่องของการจัดงานหรือการกิจกรรมต่างๆผมยกขึ้นพี่แดนกับปาตุหรือกับหานนะครับน้องๆที่เริ่มจัดงานกันหรืออย่างกัน คนจัดงานคือคนที่จะต้องทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอย่างก็จ้างนะครับแต่ก่อนก็น่าจะเป็นแบ็คระบิดหรือจะเป็นรถสโตนที่จัดกันมาก็ คือกลุ่มจัดงานให้เป็นตัวแทนหรือผู้นำในการที่จะ จัดกิจกรรมอะไรต่างๆ วันนี้ โค้ชแดนกับปะตุก็ได้เอ่ยขึ้นมาในเรื่องของการรดน้ำดำหัว มันเป็นประเพณีของพี่น้องเขาในช่วงสงกรานต์นะครับเขาปกติเขาก็จัดกันอยู่ตลอด แต่ช่วงหลังโควิด มันก็เลยห่างหายกันไปในเรื่องของกิจกรรมการรดน้ำดำหัว ปีนี้พี่แดนกับปะตุก็ได้เอ่ยขึ้นมา ผมก็เคยจัดมาแล้วก็หลายครั้งที่เราทำกันอยู่ ปีนี้ก็ยินดีและก็ พร้อมที่จะให้พี่น้องของเราได้เจอกัน ในนามคำว่าคนรักรถเชียงราย คนรักรถเชียงรายไม่ได้เป็นของกลุ่มไข่แต่ละกลุ่ม เป็นของพวกเราทุกคน โดยพ่อขุนเม็งรายเป็นแกนนำที่อยู่ข้างหลังเรา เขาจะสร้างกิจกรรมหรือสร้างอย่างต่างๆ ที่ดีให้กับจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็มีปีแดนที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ผมค่อนข้างจะ drop ลงไปเพราะว่ากิจกรรมตอนนี้เป็นไอตัวตึงไอตัวตั้งอย่างนั้นแล้วแต่เถอะ ผมบอกพร้อมในสิ่งที่ทำอยู่ทางปีแดนปาโต้ก็จะเป็นแกนนำที่ทำอยู่ตลอด แล้วก็การรดน้ำดำหัวครั้งเนี้ย ปีแดนกับปาโต้ก็ฮ้องหมู่เฮาเข้ามาปะกันในวันนี้ พร้อมทั้งมาเปิดตัวล้านตัวอย่างตัวของน้องๆเนาะของใครของใครครับ
เอาแมวแมวแมว
เอามึงก็โยนกันอยู่สองคนก็คือทั้งสองคนเนาะก็เป็นตัวแทนที่คงจะคอยดูรับและดูแลของหมู่เฮาและกิจกรรมอย่างต่างๆไข่มีอย่างก็คงจะประสานกับสองคนได้นะครับ ว่าจะมีอะไรกันหรือทำอะไรกัน กลุ่มเฮา หัวใจสองล้ออยู่ละ เฮามีหัวใจที่ฮักกันอยู่ละ สิ่งที่เฮาทำสิ่งที่เฮาสร้างทุกวันนี้เฮาไม่ได้สร้างเพื่อของเฮาเองเฮาไม่ได้สร้างเพื่ออะไรได้ เพื่อกับของกลุ่มเฮาเองเนาะคำว่าคนรักรถเชียงราย พ่อขุนยืนอยู่ข้างหลังเขาเปิ้นควบคุมหมู่เฮาอยู่แล้วในตลอดนะครับ ผมบอกว่ากิจกรรมอย่างต่างๆ ถ้าทำเขามานั่งอู้กัน แล้วเรามาทำรวมกัน จะทำอะไร จะใช้คำว่า คนรักรถเชียงราย หรือเชียงรายไบบิ๊ก ไข่ยักยะยะได้เลยนะครับ ผมมาได้ถือซิทธิ์อย่างต่างๆเลย ยินดีให้ทุกคนทำ แต่ตอนนี้ก็ต้องยกให้พี่แดนพี่แดนเป็นคนทำกิจกรรมมาตลอด รดน้ำดำหัวปีนี้ เอาจะแยกกันตรงไหน หรือจะทำอะไรยังไง เดี๋ยวคือพี่แดนกับปะตุเป็นคน แจ้งให้หมู่เขาฟังนะครับ เป้าหมายเบื้องต้นครับผมก็ยกให้พี่แดนต่อครับ
คืองี้ วันนี้เราแจ้งคร่าวๆก่อน ว่าหลังสงกรานต์เราจะมีกิจกรรมเนาะกิจกรรมรวมตัวพวกเราเนาะพี่น้องหัวใจสองล้อหรือคนรักรถเชียงราย คือ ก็ยังไม่สรุปว่าเราจะจัดที่ไหนอะไรยังไง เราก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าเรามีกิจกรรมรวมตัวกัน หลังสงกรานต์ ดูคุยกับทีมงานก่อนว่าเราจะเอาไงกันดีว่าเอาที่ไหนดีใครมีที่เหมาะสม ตรงไหนอะไรยังไงให้เสนอมาได้นะครับ ว่าใครอยากให้ไปโปรโมทร้านไหน ที่สถานที่พร้อม ก็เสนอมาได้เนาะ ว่าใครอยากให้ไปจัดสถานที่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย คือ ก็คร่าวๆก่อน แต่ข้อสรุปก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนเนาะถ้าที่นี่ที่
สรุปคือว่าทำแต่ยังไม่รู้ว่าทำตรงไหน
เราจะมีกิจกรรม
คือตอนนี้สรุปว่าเราจะมีงาน
รดน้ำดำหัว
รดน้ำดำ